ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพุทธเจ้า นายสมพรปิยพันธ์ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีต่อปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทย วโรกาสมิ่งมหามงคลสวัสดิ์ พระมิ่งรัตน์มิ่งกมลพระทรงศรี พระคู่ไทยกษัตราไทยทาตรี องค์ราชินีลุดิถีเฉลิมชน ปวงข้าบาทน้อมเกล้าน้อมใจภักดิ์ ร่วมสมัครสมานจิตกุศล อัญเชิญเทพเทวาล่าสกล บันดาลดลจตุรพิธพระพรชัย ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญสุข ปราศภัยทุกข์สุดที่รักพิสุทธิ์ใส พระเกียรติยศระบินลือเรื่องไกล ทั่วพระไทย ซ้องสรรเสริญทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ